สวัสดีค่ะ พบกับป้าเจนอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะมาทำเสื้อปีกค้างคาวจากผ้าขาวม้ากันค่ะ เป็นเสื้อที่ตัดเย็บแบบง่ายๆนะคะ เราจะใช้ผ้าขาวม้าทั้งผืนเลยนะคะ ซึ่งผ้าขาวม้านี้ทางร้านเขาก็จะเย็บริมกันลุ่ยมาเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะเขาจะเย็บริมกันลุ่ยมาโดยรอบแล้วนะคะ ซึ่งผ้าขาวม้าผืนนี้ก็กว้าง 31 นิ้วยาว 70 นิ้วค่ะ นี้ป้าเจนก็จะพับทบครึ่งนะคะ พับทบครึ่งมาแล้วเราก็จะพับทบเข้าไปอีกเป็น4ชั้นค่ะ นี่ค่ะ ข้างบนนี้ก็จะเป็นสันทบนะคะ ค่ะ ตรงส่วนนี้เราก็จะตัดเป็นส่วนของคอเสื้อด้านหน้าด้านหลังไปพร้อมกันเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะวัดลงมา4นิ้วนะคะ วัดเข้าไป4นิ้วครึ่ง เราก็จะโค้งเป็นคอเสื้อด้านหน้าไว้ก่อนค่ะ วาดมาร์กไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะวัดจากขอบเดิมลงมา1นิ้วครึ่งค่ะ แล้วก็จะโค้งเป็นคอเสื้อด้านหลังนะคะ ทีนี้เราก็จะวัดจากสันทบเข้าไป10นิ้วค่ะ 10นิ้วนี้ก็คือรอบอกของเราบวกเผื่อหลวมก็คือ40นิ้วหาร ด้วย4ก็จะได้10นิ้วค่ะ ส่วนด้านบนยังมีพื้นที่เหลือเราสามารถที่จะขยายความกว้างของรอบอกออกไปได้อีก โดยการเพิ่มความกว้างออกไปขึ้นด้านบนนะคะ ทีนี้จากขอบด้านบนเราก็จะวัดลงมา8นิ้วค่ะ8นิ้วเราก็จะเส้นตัดกันกับเส้นที่เราวัดเข้าไป10นิ้วตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เราจะตัดกันตรงนี้นะคะ แล้วทีนี้เราก็จะ วาดเส้นเฉียงไปเพื่อที่ว่าเราจะเย็บด้านข้างของเสื้อเราค่ะ เสื้อตัวนี้ป้าเจนจะวาดเส้นออกไปเป็นเส้นเฉียงนะคะ เพื่อที่จะให้บานออกไป สะโพกของเราบานออกไปนะคะ จะได้สวมใส่ไม่คับสะโพกค่ะ แต่ถ้าผู้ชมไม่ชอบก็สามารถที่จะขีดเส้นเป็นเส้นตรงๆ เย็บแบบตรงๆได้ก็ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาตัดคอด้านหลังก่อนเลยค่ะ ค่ะ พอเราตัดคอด้านหลังออกเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะพับตัดคอด้านหน้าค่ะ นี่ค่ะ เราจะกางผ้าออกแล้วก็พับลักษณะนี้นะคะ นี่ค่ะ ทีนี้เราก็จะตัดตรงคอด้านหน้าค่ะ นี่ค่ะ เสื้อของเราก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะคะ เส้นด้านข้างก็จะเฉียงลงมาค่ะ ทีนี้เราก็จะทาบวาดเส้นสองข้างนะคะ นี่ค่ะ เราจะวัด ทบผ้าของเราไป เพื่อที่ว่าเราจะวาดมาร์คให้ตรงกันกับอีกข้างหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เราจะวางทาบแบบง่ายๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็คือขีดเส้นตรงนี้ นี่ค่ะทาบแล้วก็ขีดเส้นเลยนะคะ ตรงส่วนนี้จะสามารถเย็บเป็นเส้นตรงได้เลยนะคะ แต่อันนี้ป้าเจนทำเป็นเส้นเฉียงให้บานออกค่ะ ก็คือโค้งคอหน้าคอหลัง อันนี้ก็คือเส้นข้างนะคะ นี่ค่ะ ผ้าผืนนี้จะตัดเสื้อได้พอดีตัวเลยนะคะ เขาจะไม่มีผ้าเหลือเผื่อที่จะตัดเทปเลยนะคะ อันนี้คือผ้าที่ป้าเจนเหลือจากตัดกางเกงค่ะ ก็เลยเอามาตัดเทปกุ้นนะคะ เทปกุ้นของเราก็คือกว้าง3เซนครึ่งค่ะ เราจะตัดเผื่อไว้ก่อน ความยาวเผื่อไว้ก่อนนะคะ เราสามารถที่จะใช้ผ้าอย่างอื่นมาตัดเป็นเทปกุ้นแล้วก็เป็นไส้ไก่ผูกเอวได้นะคะ โดยที่เราสามารถใช้ผ้าสีใกล้เคียงกับตัวเสื้อของเรานะคะ อาจจะเป็นผ้าสีขาว หรือสีฟ้าอ่อนได้ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเย็บกุ้นคออันดับแรกเลยค่ะ เราจะเย็บด้านผ้าด้านที่ถูกนะคะ เนื่องจากผ้าลายคล้ายๆกันนะคะ ด้านนอกด้านในป้าเจนก็จะพยายามขีด ถูกนี่ก็คือด้านนอกด้านโชว์นะคะ นี่ค่ะ เราจะทบเทปของเรานะคะ แล้วเราก็จะวาง ตรงจุดกึ่งกลางคอด้านหลังค่ะ ทุกครั้งที่ป้าเจนพาเย็บกุ้นก็จะพาเย็บจากคอด้านหลังไปก่อนค่ะ นี่ค่ะ เราจะทบเทปแล้วเราก็จะวางริมให้เสมอเย็บเข้าไป 3-4 มิลนะคะ โดยรอบค่ะ พอเราเย็บเทปมาชนกันนะคะ เราจะตัดเทปด้านบนให้เกยจากด้านล่างเล็กน้อยค่ะ ประมาณ1นิ้วนะคะ เราจะเย็บด้านนอกของตัวเสื้อนะคะ ตรงส่วนนี้ถ้าผู้ชมชอบที่จะเย็บแบบตรงๆลงมาเลยก็ได้นะคะ เย็บตามชอบได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ด้านบนนี้เราก็จะเว้นไว้เป็นส่วนโค้งใต้วงแขนเรานะคะ เป็นส่วนของแขนเรานะคะ ข้างบน จากไหล่ลงไป 17 นิ้วค่ะ หรือว่าผู้ชมสามารถที่จะวัดได้ตามขนาดของช่วงเอวได้เลยนะคะ ว่าถนัดตรงไหนนะคะ หรือผู้ชมจะไม่ใช้เชือกมัดเอวไม่เจาะรูก็ได้ค่ะ อันนี้ป้าเจนจะพาเจาะรูนะคะ พาเจาะรูเพื่อที่ว่าเราจะสอดเชือกมัดเอวของเราเข้าไปค่ะ นี่ค่ะจะวัดลงมา 17 นิ้วค่ะ ตามขนาดเอวของป้าเจนนะคะ เสื้อของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ป้าเจนต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ คลิปนี้ก็ตัดเสื้อแบบง่ายๆจากผ้าขาวม้าค่ะ ป้าเจนต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้กำลังใจป้าเจนด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ